ฟังเพลงขณะอ่านหนังสือช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นจริงหรือไม่ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันการอ่านหนังสือมักมาพร้อมกับการฟังเพลง โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมักเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มสมาธิหรือทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่ก็มีบางกลุ่มที่ส่งผลกระทบในการรบกวนสมาธิ และทำให้เกิดการไม่เข้าใจเนื้อหาในเรื่องที่อ่าน วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อศึกษาความแตกต่างของความเข้าใจในการอ่านหนังสือระหว่างฟังเพลงและไม่ฟังเพลง เพื่อศึกษาประเภทของเพลงที่อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพในการอ่านหนังสือ เพื่อสำรวจความคิดเห็นของผู้ร่วมวิจัยเกี่ยวกับการอ่านหนังสือระหว่างฟังเพลง วิธีการศึกษา ทำแบบสอบถามกับกลุ่มตัวอย่างนักศึกษามหาวิทยาลัย สอบถามพฤติกรรมการอ่านหนังสือขณะฟังเพลง เป็นการสัมภาษณ์ทั้งหมด สาม คน ประเมินความสามารถในการจดจำหนังสือ เนื้อหาจากการอ่านพร้อมฟังเพลง ขอบเขตการวิจัย ด้านเนื้อหา ศึกษาความสามารถในการอ่านหนังสือ ด้านกลุ่มตัวอย่าง นักศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ด้านระยะเวลา ภายในภาคการศึกษาที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ข้อมูลเชิงประจักษ์เกี่ยวกับผลของการฟังเพลงต่อการอ่านหนังสือ สามารถใช้ผลวิจัยในการแนะนำการอ่านให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นแนวทางต่อยอดในประเด็นพฤติกรรมการเรียนรู้ในยุคใหม่ ผลการศึกษา ผู้ตอบแบบสอบถามจำนวนมากมีพฤติกรรมการฟังเพลงระหว่างอ่านหนังสือ เพลงที่มีเนื้อร้องหรือต้องร้องตามมักรบกวนสมาธิ ผู้ตอบแบบสอบถามที่ฟังเพลงเบาๆมีผลลัพธ์ในการจดจำดีกว่ากลุ่มที่ไม่ฟังเลย เพลงบรรเลงได้รับความนิยมและช่วยเพิ่มสมาธิได้ดีมากที่สุด ผลของการวิจัยจากข้อมูล จากนักศึกษาที่มีอายุเฉลี่ย ยี่สิบ ปี มีประสบการณ์การฟังเพลงขณะอ่านหนังสือพบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างระบุว่าการฟังเพลงช่วยให้ผ่อนคลายและอ่านหนังสือได้นานขึ้น อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน สรุป เพลงที่ไม่มีเนื้อร้องช่วยส่งเสริมสมาธิในการอ่านหนังสือ เพลงที่ดังเกินไปหรือมีจังหวะเร็วทำให้สมาธิลดลง ข้อเสนอแนะ หากต้องการฟังเพลงระหว่างการอ่านหนังสือ ควรเลือกเพลงที่มีจังหวะช้า ไม่มีเนื้อร้อง เป็นเพลงคลาสสิก หรือเพลงธรรมชาติ เพลงบรรยากาศ หลีกเลี่ยงเพลงที่คุ้นเคยหรืออยากร้องตาม และนี่คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ